นี่อย่าลืมสิว่ามีฉันอีกคน เฮ้ย ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะถูกไอสารเลวสองตัวนี้หลอกกลายเป็นห้าต่อสอง พวกเราเริ่มเสียเปรียบแล้ว หืม ดูเหมือนว่าหน่วยงานพิเศษจะแข็งแกร่งไม่น้อยเลย ฉันคงไม่ต้องห่วงทางนั้นแล้วล่ะ ดะได้โปรดช่วยฉันด้วย <laughs> นายนะคงไม่รอดแล้ว อีกไม่ช้าก็คงจะตาย ถึงยังไงซะ นายก็ต้องตายอยู่ดี หากเป็นแบบนี้ศัตรูก็จะได้ไอเทมของนายไป มะ ไม่นะ ไม่นะ อย่าทำแบบนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจะแก้แค้นให้นายเอง นะ นี่นายทำบ้าอะไรลงไปนะ ถึงยังไงซะ เขาก็จะตายอยู่แล้ว แล้วไอเทมของเขาก็จะกลายเป็นของ player กินคนที่โจมตี ฉันทำสิ่งนี้ก็เพื่อประโยชน์ของทุกคน นะ นี่นาย ดูนี่สิ โดนหลอกยังไม่พอ แถมยังมีหนูอีกตัวหนึ่งมาแย่งทั้งการฆ่าและไอเทมไป ทำไมนายต้องสู้กับพวกเราจนตัวตายด้วยล่ะ สู้ยอมแพ้ตั้งแต่แรกจะดีกว่า แล้วพวกเราจะไว้ชีวิตนาย หุบปากไปซะ แกต้องตายเป็นคนแรก ไอเทมรองเท้าสปิน <laughs> ดูเหมือนว่ารองเท้าของนายนะจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ไอเทมโลหะพิเศษห่างออกจากตัวเขาไปแล้ว นี่ละโอกาสของฉัน เกิดอะไรขึ้นกับฉันกัน มันไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไร แต่ว่าไอ้บัดซบ แกทำอะไรกับตัวฉันกัน ฮึ <laughs> แกก็ไปถามยมบาลเอาในนรกก็แล้วกัน player ซีลสุ่มได้รับไอเทมเสื้อคลุมมายากลแปรผัน มาเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกัน เฮ้ นี่พวกไม่มีใครเคยสอนเลยยังไง เวลาต่อสู้นะ ไม่ควรหันมองไปทางอื่นนะ ดะ เดี๋ยวก่อน <laughs> ได้โปรดช่วยฉันด้วย ฉันไม่สามารถช่วยนายได้หรอกนะ นายคงจะตายในอีกไม่ช้า นายคิดว่าประโยคที่ฉันเพิ่งพูดไปเมื่อตะกี้นี้ฟังดูคุ้นๆหรือเปล่าล่ะ แม้ว่าฉันจะไม่ค่อยมีคุณธรรมสักเท่าไหร่ แต่ลึกๆแล้วฉันก็ยังมีความเป็นมนุษยธรรม ดังนั้นฉันจะไม่ฆ่านาย มนุษยธรรมอย่างนั้นหรอ ฉันคิดว่าระดับคุณธรรมของนายค่อนข้างสูงเลยทีเดียว อย่างน้อยก็สูงกว่าคนที่นอนอยู่บนพื้นนั่นมาก เวลาอยู่ทีมเดียวกันก็ไม่ยอมออกแรงช่วยอะไรเลยสักอย่าง คิดจะเอาเปรียบคนอื่น คนแบบนี้มีอยู่เยอะแยะไปหมด ฉันนะชอบคนแบบนายที่ฉลาดและเด็ดเดี่ยวพร้อมทั้งกล้าหาญ เหิมฉันเดาไว้ไม่มีผิดเลย เธอเป็น player กึ่งมนุษย์จริงๆสินะ ฮะไม่คิดเลยว่าภัยอันตรายทั้งหมดจะสามารถจัดการได้ตั้งแต่วันแรก ตอนนี้เหลือพวกเราเพียงแค่สี่คนเท่านั้น ตอนแรกฉันคิดว่าแค่หลบซ่อนแล้วหาตัววิญญาณชั่วร้าย แต่มันกลับกลายเป็นเกมมนุษย์หมาป่า แถมยังต้องป้องกันวิญญาณชั่วร้ายไปพร้อมๆกับการป้องกัน player กินคนอีก ในคืนเดียววิญญาณชั่วร้ายกำจัดไปถึงสามคน ทำให้ player กินคนค่อนข้างที่จะได้เปรียบ พวกเขาจึงโผล่ออกมาตรงๆเมื่อถูกยั่วยุ น้องฟ้านด้วยกลยุทธ์การตกปลาของนาย พวกเราสามารถจัดการวิญญาณชั่วร้ายและ player กินคนได้ตั้งแต่วันแรก การประเมิน dungeon ของนายจะไม่ต่ำอย่างแน่นอน แน่นอนครับ นี่มาทำความรู้จักกันอย่างเป็นทางการเถอะ ฉันชื่อว่าเหยียนเคอหนิงเป็นนักธุรกิจคนหนึ่ง ฉันตู้หลัว ฉันซูเหยา ส่วนฉันฟ่านเจี้ยน